สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ เสามาทำอะไรคะ ก็เห็นลุงช่างบอกว่าเสาเนี้ยเป็นของคุณแม่ คุณแม่จันทนาเนาะนะคะ วันธนาหรือจันทนา คุณแม่วันธนานี่แหละนะคะ ท่านได้มอบไว้ให้นะคะ ไม่รู้ว่าท่านจะให้ทำอะไรนะคะ ก็ให้ไว้กับลานองค์ปู่นะคะพี่โป นะคะนี่นะมีหกต้นด้วยกันนะคะ เป็นแบบที่มีความแข็งแรงมากนะคะ ไม่รู้ว่า ทำอะไรนะ SN ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะนะคะ นะคะ ก็บนเสาก็จะมีกระเป๋านะคะแม่ดาเนาะ กระเป๋าแม่ดานะ ไม่รู้แม่ดาจะลืมกระเป๋าหรือเปล่าเนาะนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นวิ่งไปด้านนู้นนะคะ ทุกคนจำด้วยเด้อนะคะ ทุกคนจำด้วยเด้อกระเป๋าแม่ดาอยู่มุมนี้นะ ถ้าเกิดว่าแม่ดาเนี่ย วิ่งหากระเป๋านะ FC ก็ <laughs> นะเป็นพยานกับแอนนะเป็นพยานนะ ดูนะเพราะป้าดาเนี่ยแกวางอะไรแกก็วางแล้วแกก็จะลืมนะคะ แกก็จะลืมแล้วแกก็จะเดินไปเลยนะคะแล้วแกก็จะเดินหากระเป๋าแล้วตอนเนี้ยนะคะ <laughs> นะแกก็จะเดินหากระเป๋าและตอนเนี้ย นี่ โอ้มินน้อยไปโรงเรียนแล้วไปรถตู้มั้งค่ะนุ่นนะคะ มินน้อยไปรถตู้นะ อ่ะนี่นะคะ FC กระเป๋า มินน้อยไปรถตู้แล้วนะคะวันนี้ นะเพราะว่ามาส่งขึ้นรถตู้นะคะนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ อ่ะ เราจะถ่ายเป็นหลักฐานเอาไว้นะคะว่ากระเป๋าแม่ดาวางไว้ตรงนี้นะ นี่ก็เป็นบริเวณนะคะลานองค์พ่อปู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์อันเดิมเนาะนะคะที่เขาเรียกว่าได้ทำการยกออกไป ตู้คอนเทนเนอร์ยกออกไปแล้วนะคะ คุณนิตยา นะพี่เน่งยกตู้คอนเทนเนอร์กลับไปที่อำนาจเจริญนะคะก็เลยทำให้เขาเรียกว่ามุมตรงนี้นะเป็นมุมที่ กว้างโล่งนะคะแล้วก็ เข้ามาแล้วมันเห็นตัวบ้านเลยเนาะ มันเห็นตัวบ้าน นะคะเห็นตัวบ้าน ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นมุมของทางคุณเน่งนะคะที่ได้ทำการย้ายพระมาเนาะ ย้ายพระมาแล้วก็ทำการปูนะบริเวณตรงที่พระด้วยนะคะนี่ค่ะเมื่อวานทีมช่างของพี่เน่งจ้างมาก็ได้ทำการปูเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ขอบใส่อะไรก็เกือบเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ลานองค์ปู่ก็จะเป็นลานที่แบบ กว้างนะคะกว้าง ต้นไม้นะคะนี่ค่ะ ไม้ต้นนี้นะคะ ก็แอดแอนก็เขาเรียกว่าอยากปลูกไว้นะคะ อยากปลูกไว้นะคะ บริเวณข้างเรียกว่าข้างๆนะคะ ข้างๆเป็นเขาเรียกว่าต้นไม้เป็นร่มเงาเนาะ นะเป็นร่มเงานะคะ สวยอยู่นะคะ สวยมากเลยต้นนี้นะคะ เนาะ FC ว่าไหม นี่นะคะ นี่ปลูกด้านข้างๆนะทำให้ร่มรื่นนะคะ ไว้เวลา เรา ไปนั่งใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ นี่ค่ะก็ว่าจะไป หาดูนะคะ แต่ไม่รู้ต้องถามพี่เหน่งว่าพี่เหน่งไป ซื้อที่ ร้านอะไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนร้านด้านหน้านะคะ ยังไม่ได้เอาต้นไม้ เอามุมนี้ออกนะคะ เพราะว่าถ้าเอามุมนี้ออกปุ๊บมันก็จะโล่งนะคะ มันจะโล่งแล้วจะเดินมาทางมุมนี้ได้เลย นะเดินมาทางด้านนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็ต้องรอลุงช่างเนาะนะคะต้องรอลุงช่างก่อน เป็นต้นที่แบบว่าครั้งแรกเลยนะคะ ที่เรามาที่นี่นะคะ เราก็จะเจอเห็ดระโงกนะคะ ออกเต็มเลยนะคะ มุมนี้นะคะ นะ ใครที่ได้ที่ตรงนี้ก็แจ่มเลยนะคะ มีเห็ดระโงกนะคะ เก็บกินตลอดนะคะ ทั้งปีเลยนะคะ โอ้ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> นี่ก็ หลังจากที่พา FC นะคะ เดินชมนะคะ บริเวณ รอบๆลานองค์ปู่แล้วนะคะ ก็ มาถึงร้านแล้วนะคะค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ไม่ได้เก็บเงินเก็บทองนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเก็บแล้วนะคะ เมื่อวานเก็บไปเยอะเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าเงินทองของแอดแอนเนี่ยเขาเรียกว่า บางที2 วันนะได้เก็บครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้ามีงานใหญ่ๆนะโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยนะคะ FC นะก็จะเก็บเยอะมากเลย <laughs> นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดานะคะ วันแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ได้เก็บนะคะ เขาเรียกว่านานๆวัน2 วันนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราก็ประหยัดในเรื่องของถุงขยะด้วยนะคะ เพราะว่าการทำอะไรมันก็ต้องมีงบประมาณใช่ไหมคะ มีงบนะคะ ก็ เราก็ช่วยประหยัดนะลานหลวงปู่อะไรที่เราประหยัดได้เราก็ช่วยกันประหยัดไปนะคะค่ะนะ แล้วก็วันนี้นะคะ จะมีนะคะพี่อะไรเนาะนะคะ พี่รัตนาแตนสู้นะคะหรือแตนซ่านั่นเองนะคะเขาเรียกว่าสนับสนุนนะคะ น้ำแข็งใสนะ300 บาทนะก็ประมาณอยู่ที่12 ถ้วยนะคะ12 ถ้วยนะคะ300 บาท ก็ต้องขอบคุณพี่รัตนาเตนซ่านะคะ ก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะคะ ช่วยกันสนับสนุนนะคะ น้ำแข็งใสไม่ว่าจะเป็นผ้าร้านแม่คำใสหรือว่าสนับสนุนนะคะก๋วยเตี๋ยวร้านสมพรปากนะคะ แล้วก็กาแฟนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะของบริษัทมนโอมทรัพย์จำกัดนะคะ ที่นาเราเนี่ยเขาเรียกว่ามีนะคะ สินค้าอยู่ที่นาเลยนะท่านใดที่มาที่นาเนี่ยก็จะสามารถมาซื้อได้เลยนะคะ อย่างน้ำแข็งใสก็สามารถรับประทานนั่งรับประทานได้ ส่วนเสื้อแม่คำใสก็สามารถที่จะซื้อนะคะ เป็นการช่วยสนับสนุนยูทูบเบอร์เรานั่นเองนะคะ ซื้อฝากนะคนที่บ้านก็ได้นะคะ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวก็สามารถนั่งทานที่นี่ได้นะคะหรือว่าท่านใดอยาก ต้องการที่จะ ไปฝากนะ แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่นำขึ้นไปไม่ได้นะ เพราะว่า มันไปนานไม่ได้ใช่ไหม ต้องทานที่นี่นะคะแต่ก๋วยเตี๋ยวถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้องทานแบบที่นี่ร้อนๆนะเอเดนก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยว ชอบทานพวกเส้นๆนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ว่าจะไป อะไรนะผัดเส้นนะ ผัดเส้นนะไม่ว่าจะเป็นขนมจีนนะมีใครบ้างเอ่ยที่ชอบกินแบบเส้นๆไม่ว่าจะเป็นขนมจีนก๋วยจั๊บนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะอย่างเงี้ยผัดซีอิ๊วนะคะอะไรที่เป็นเส้นๆนี่ชอบนะแต่ข้าวนี่นานๆถ้าข้าวนี่จะชอบกินแบบ น้ำพริกค่ะ ผักสดนะนั่นคือชอบมากนะก็จะกินข้าวได้เยอะนะทุกคน เมื่อวานก็มี สิ่งดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการมา เปลี่ยนแปลงนะคะหม้อแปลงเฟส3นะคะคือใหญ่กว่าเดิมนะใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าไฟฟ้านี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะเขาเรียกว่าเข้าถึงมันเหมือนโรงงานใหญ่โรงงานขนาดใหญ่แห่งหนึ่งเลยนะที่มีไฟฟ้ารองรับได้มากเลยนะคะ FC นะก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะคะ นะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่เขาเรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันนะทำให้มีหม้อแปลงขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นท่านใดก็ได้ที่แอดแอนไม่ได้ทราบนามนะไม่ได้เอ่ยนามหรือว่าอาจจะรู้แต่อาจจะไม่รู้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ท่านมอบสิ่งดีๆให้กับวังปู่นะคะ ชีวิตของท่านก็จะมีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นการสะสมบุญไปในตัวด้วยนะคะค่ะนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ ชมคลิปไปถึงประมาณ 4 นาทีถึง 5 นาทีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย